สวัสดีครับดูชื่อโปรโตก็กลับมาดูเกม People Playground กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะได้กลับมาทำการ ซื้อขายละอาวุธที่แรงที่สุดในโลกนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่เล่นนะครับนะ ซึ่งเพราะว่าไอ้ข่อยนะครับนะมันได้สร้างอาวุธที่เจ๋งกว่านั้นแล้วนะครับ เนื่องจากการเจรจาต่อรองใน story ตะกี้นะครับนะเกิดการผิดพลาดนะครับนะมันก็เลยได้ถูกยกเลิกไปนะครับ อาวุธที่จะถูกส่งออกไปขายให้กับคนชั่วก็ไม่ได้ขายนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ข่อยนะครับนะเลยได้ประดิษฐ์อาวุธอันใหม่นะครับนะซึ่งนั่นก็คือ โอ้โหอะไรวะนี่อภิมหานิวเคลียร์ซุปเปอร์กระโดดโดดถีบนะครับนะโอ้ซึ่งโอ้โหไอ้ข่อยนะครับได้ผลิตขึ้นมาใหม่นะครับนะแล้วก็มีนักวิจัยร่วมประดิษฐ์มาด้วยนะครับเนื่องจากครอบครัวแป้งตายหมดแล้วนะครับนะ boyfriend ก็ตายนะครับนะ <laughs> เละหมดเลยนะครับนะโอเคเอาละนะครับนะเราจะมาทำการสร้างกันนะครับ เอาละวันนี้เราจะได้เริ่มกดทดลองกันสักทีเอาละฉันพร้อมแล้วพร้อมที่จะกดแล้วนะทุกคน
ไอ้หัวหน้าคอยพร้อมจะกดแล้วว่า
เอาละฉันจะเอามือกดแล้วนะทุกคนเตรียมพร้อม
หัวหน้าคอยครับเราจะไม่ป้องกันอะไรเลยนะครับนะถ้ามันระเบิดมาพวกเราตายหมดทั้ง3คนเลยนะครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะมันจะไม่เกิดขึ้น
โอ้โห เกิดขึ้นเหี้ยมึงนี่ตายกันทั้งแก๊งเลยโอ้โห
โอ้ย
ท่านผู้ชม มันแรงกว่านิวเคลียร์นะเนี่ยนะครับ
โอ้โห
เฮ้ย อาวุธนี้แรงมหาปลัยสุดโคตรเลย
เฮ้ย
เละหมดนะครับนะเครื่องมือพังเละหมดนะครับแต่นาฬิกา ยังอยู่แล้วก็ยังเล่นต่อนะครับ
การทดลองตะกี้เสร็จสิ้นไปที่ประมาณ38วิเนื่องจากนาฬิกาตะกี้มันเลยเล่นเพลินไปหน่อยนะครับนะ เอาละครับต่อมานักวิทยาศาสตร์ข่อยนะครับก็ได้เริ่มทดลองอีกรอบหนึ่งนะครับนะ โดยอยากศึกษาว่า มันจะแรงกว่านิวเคลียร์จริงหรือเปล่า เอาละฉันอยากรู้จริงๆเลยมันจะแรงกว่าไอ้นี่หรือเปล่า
อ่ะท่านผู้ชมอันนี้นะครับสองอย่างนี้มันมีชื่อที่ต่างกันนะครับอันนี้คือผมสมมติฐานมานะครับว่าไอ้ด้านซ้ายคือนิวเคลียร์ไอ้ด้านขวาคือซูเปอร์นิวเคลียร์นะครับนะแต่ที่จริงมันมีชื่อของมันนะครับนะซึ่งชื่อของมันเนี่ยก็คือ atom bomb เหรอนะครับเป็น small nuclear นะครับเป็นระเบิดนิวเคลียร์อันเล็กนะครับนะส่วนตัวนี้แหละเป็นอะไร fusion bomb นะครับคืออะไรอ่ะเป็นเหมือนอะไรเขาเขียนว่าอะไร thermonuclear bomb เหรอคือแรงกว่าแบบตอมนิวเคลียร์เลยเหรอนะครับนะแรงกว่านิวเคลียร์อันเล็กเหรอด้านซ้ายนะครับนะ ซึ่งเราจะมาดูกันดีกว่านะครับนะว่า2ตัวนี้อะไรแรงจะแรงกว่ากันซึ่งผมจะตั้งมันไว้ห่างๆดูนะครับนะมาดูกันนะครับนะว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะปั๊บ1 2กดหยุดก่อน อ่ะเอาละ1 2เพปุ๊บโอ้โหดูด้านขวานะครับนะดูดิดูไอความแรงดินะครับ แรงกว่ากันเยอะนะครับแล้วอันนี้เลือดใครวะเนี่ยโอ้โหเลือดไอข่อยนะครับนะเลือดด็อกเตอร์ข่อยนะครับดูดิดูดินะครับโอ้ย แรงมาก แรงจริงนะครับผมว่าคงไม่มีอะไรต้านทานได้นะ อ่ะต่อมานะครับนะ
กัปตันบอกหู้หลบอยู่หลังฉันเลยไม่ต้องห่วงดอกนิวเคลียร์ตัวนี้มันทำอะไรฉันไม่ได้
ไอ้ข่อยแบบมึงแน่ใจนะ
โอ้แน่ใจสิเอาละมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ตูมโอ้โห
มันลุ้นกันนะครับนะว่า กัปตันมันอยู่ไหมเนี่ยนะครับนะครับโอ้โหนะครับชัดเจนเหลือแต่โล่
โล่ไปเป็นเดียว ตัวกัปตันหายไปแล้ว
แต่โล่ยังอยู่นะครับนะเพราะมันคือโล่ไวเนียบยังไงล่ะนะครับนิวเคลียร์ก็ทำลายล้างมันไปได้นะครับนะดูหายหมดเลยนะครับตายนะครับนะหายสาบสูญไปเลยนะครับนะกระดูกก็ไม่เหลือแม้แต่ให้เราได้เห็นเป็นบุญตานะครับนะเหลือแต่โล่นะครับนะที่ยังอยู่
เอาละครับต่อมาเราจะไม่ทดลองกับรถดูนะครับว่ารถจะสามารถต้านทานระเบิดนิวเคลียร์แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะสลายไปเลยหรือเปล่านะครับมาดูกันนะฮะเอาละผมจะจุดระเบิดแล้วนะครับนะ1 2 3ตูม เป็นไงรถโอ้ยกระเด็นกระเด็นเลยนะครับโอ้ยปิวปิวปิวโอ้โหแรงดันสูงมากนะครับโอ้ยตุ่มปุ่มตุ่มตุ่มโอ้โหเหลือแต่เศษล้อโอ้โหเละเละเลยนะครับนะแต่รถถังยังอยู่นะครับนะแล้วยังยิงได้ปกติดูดินะครับแต่แรงดันคือมันแรงดันสูงมากนะฮะดูดิโอ้โหเละรถ หมดสภาพนะครับนะท้องฟ้าเป็นสีแดงกันเลยทีเดียวนะครับดูดิดูรถดิโอ้รถถังนะครับโอ้โหนะครับประกอบกันกลายเป็น Transformer เลยทีเดียวนะฮะ รถถังบอกโอ้อย่ามายุ่งกับฉันไอ้พวกรถเศษเหล็กอ๋อ แม่งเล่นโคตรมั่วเลยนะครับนะ เอาละครับต่อมาเราจะมาเล่นเดดพูลดูกันนะครับนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงจะเอา เฮ้ย เอา เอ้ย เอาอะไรวะเนี่ยนะครับ เอาเฮ้ยคืออะไรอ่ะเอากูทำอะไรผิดเนี่ยคืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนทำไมผมเสกมาไม่ได้อ่ะเสกมาแล้วตายทุกตัวเลย ระเบิดตัวเลยเอ้าคืออะไรวะ เอาละครับต่อมาด็อกเตอร์ข่อยนะครับได้ผลิตอาวุธเขาเรียกว่าอะไรสนามพลัง barrier นะครับนะซึ่งมันจะสามารถจะได้ทุกอย่างที่ยิงเข้ามานะครับนะซึ่งไอ้ข่อยนะครับเอามากันนิวเคลียร์โดยเฉพาะนะครับนะมาดูกันนะครับว่ามันจะกันได้หรือเปล่านะครับนะแต่ก่อนที่จะทดสอบนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าปืนสามารถยิงได้หรือเปล่าเอาล่ะผมจะเอาจากปืนธรรมดาดูก่อนนะครับนะลองให้นี่ยิงนี่บอกไอ้หัวหน้าครับแป๊บนึงนะครับนะผมรู้สึกแปลกๆ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย ไม่เข้าว่ะนะครับปืนโคตรแรงเลยนะเนี่ยนะฮะเฮ้ย อ่ะนั่นผู้ชมลองเลเซอร์ดูดีนะครับนะโป๊ะปิ้งโป๊ะบ้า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 โอ้โหกันได้หมดเลยนะครับนะแต่ไม่เด้งนะท่านผู้ชมมันจะไม่เด้งนะครับบาเรียนะครับนะเนี่ยดูดิโอ้หัวหน้าของจริงเลยว่ะหัวหน้าเก่งมากเลย
แหมมันแน่นอนอยู่แล้ว ท่านผู้ชมต่อมาลอง RPG เลยนะครับนะหัวหน้าแป๊บนึงนะผมขอไปตั้งหลักดูกันเดี๋ยวแรงสะท้อนของ RPG มันโดนหน้าผมนะครับนะมาดูกันนะครับว่า RPG จะเป็นยังไงนะครับเอาละหัวหน้าพร้อมยังโอ้กูบอกแล้วเร็วเข้าโอเคครับ1 2จึ๊กโอ้โห กันได้นะครับตูมอ่ะโดนขาผมเองช่วยด้วยหัวหน้านี่ผมยิงพลาดแล้วเนี่ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหกูตาย ยิงอีกทีหนึ่งแล้วกันโอ้โห โอ้โห นะครับนะไม่เป็นไรเลยว่ะ เอาละงั้นมึงเจอปืนนี้ไปเลยนะครับนะนี่รู้เรื่องเดี๋ยวได้รู้เรื่องนะครับเอาละหัวหน้าผมจะยิงแล้วนะครับหัวหน้ามาหัวหน้าผมพร้อมแล้วมา
โอ้มึงรีบยิงเหอะอย่าขี้โม้
เอาละหัวหน้าผมจะยิงแล้วนะ1 2ตุ้ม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 เฮ้ย เฮ้ยปืนยิงเครื่องบินยังไม่เข้าแล้วเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยอันนี้คือมันกันได้ทุกอย่างจริงๆเลยว่ะนะครับกันได้ดีกว่าโล่อีกนะครับโล่เนี่ยยังยิงทะลุนะครับนะ อ่ะงั้นต้องลองปืนนี้นะครับนะปืนไฟนะครับนะดูถ้าโดนปืนไฟอาจจะทะลุบาเรียก็ได้ดูโดนจี้เข้าไปจี้เข้าไปจี้เข้าไป เฮ้ยไม่เข้าเลยนะครับแล้วถ้ายิงตรงใส่ตัวเครื่องล่ะจะเป็นยังไงนะครับนะ นี่โอ้โหจี้ใส่เครื่องนะครับนะต้องจี้ใส่เครื่องเครื่องจะพังหรือเปล่านะครับนะ เป็นไงนะครับเครื่องร้อนเลยนะครับนะดูดิเครื่องร้อนนะครับแต่ยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับโอ้โหเครื่องแม่งกันความร้อนได้ด้วย อ่ะงั้นลองแรงถีบของเลเซอร์มหาปลัยเลยนะครับดูซิปังเฮ้ย เฮ้ย กันได้เหรอ เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยเชี่ยกันได้ทุกอย่าง
เป็นไงล่ะสิ่งประดิษฐ์ฉันคือด็อกเตอร์คอย เอาละฉันจะเข้าไปอยู่ข้างในนั้นตุ๊บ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 
อ่ะร้อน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 อะไรวะอ๋อมันลวกนะครับลืมไปมันยังลวกอยู่นะครับแม่งดาดตีนเลย นะครับอ่ะเอาละงั้นผมจะให้เข้าไปอยู่ข้างในนั้นนะครับนะอย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนแล้วจากนั้นนะครับผมจะให้มันอยู่นิ่งๆนะครับนะแบบโดนล็อกไว้ปั๊บนี้นะครับนะ
ฮู้เอาละฉันต้องรอดจากนิวเคลียร์แน่ๆเลยจะไม่มีใครทำลายฉันได้
อ่ะเอาละมาดูกันนะครับว่าผมจะลองเอา C4 อยู่ข้างๆตัวมันอยู่ดิไอ้คอยบอก
วู้เอาละนี่คือการทดลองที่โคตรหวาดเสียวที่สุดเลย
มาดูกันนะครับนะ1 2ฟึบเดี๋ยวก่อนกดตุ๊บอันนี้แหละโดนแน่ปั๊บกดไปปั๊บนะครับหายไปนะครับนะตอนนี้มันระเบิดแล้วนะครับนะแต่ตอนนี้ภาพยังไม่มานะครับนะ1 2ตุ๊บโอ้โหเป็นไง เฮ้ยไอ้คอยังมีชีวิตดีนะครับไม่เป็นไรนะครับนะเฮ้ยไอ้ที่กากบาทเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับนะตะกี้ผมทำมันตัวหักเองนะครับเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเลย เฮ้ยเชี่ยโคตรเจ๋งนะครับอาวุธโคตรเจ๋งเลย
เจ๋งอย่างนั้นเหรอลองเจออาวุธฉันหน่อยเป็นไงเอาละลำแสง
โอ้โห เจอของไอรอนแมนตาย เฮ้ยทะลุเลยอ่ะ โอ้ย barrier ไม่สามารถกันได้นะครับนะอาวุธของไอรอนแมน ไอ้ข่อยตายข่อยบอกกูไม่ได้บอกให้มึงทดลองเลย
โอ้กูแค่อยากลองดูบ้างอะ
แต่กูยังไม่ได้บอกเลย แม่งเอ้ยกูตายฟรีนะครับนะ
โอเคกูไม่รู้ละโทษทีไปละ
แม่งเอ้ยไอรอนแมนโคตรเกลียด ท่านผู้ชมลองให้ดาร์คเวเดอร์ดูนะครับ
นะดาร์คเวเดอร์บอก เอาละแก นี่ทะลุแน่ดอกนี้ปุ๊บนี่หุยเอาตัวนี้เข้าไปข้างในแล้วนะครับนะโดนตัวหรือเปล่านะครับเป็นไรหรือเปล่า
ปั๊บปุ๊บปัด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 
เฮ้ยโดนอยู่นะครับโอ้โหร้อนร้อนฉันร้อน
ดาร์คเวเดอร์บอกแฮ่มึงเสร็จกูนะครับนะอันนี้มันก็ขี้โกงไปป่ะนะครับมันก็ทะลุได้อยู่แล้วป่ะนะครับนะแต่ก็คือมันผ่านเข้า barrier ไปไม่ได้หรอกนะครับแต่มันก็เดินทะลุเข้าไปได้อะไม่งั้นมันก็ขี้โกงอยู่ดีอะผมว่านะครับเอาเปลี่ยน แต่เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ barrier ตัวนี้นะครับนะเมื่อได้อยู่ใน barrier นี้นะครับมันจะแบบถ้าสมมติถ้าเราไฟไหม้เนี่ยแผลมันจะไม่ลามหรือเปล่านะครับปึ๊บ ลามไหมลามไหมโอ้โหลามจนไหม้แล้วชิบหายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะดับไฟดับไฟอู้โดนเผาต้องเป็นช่วยด้วยกูขยับตัวไม่ได้ด้วยโอ้โหนะครับ <laughs> ขอโทษนะไอ้ข่อย ต่อมาลองอาวุธของยอนดูดูนะครับนะว่าจะเป็นยังไงนะครับยอนดูบอกมา
เฮ้ยเดี๋ยวมันเพลงคสชนี่วะนะครับเอาละมาดูกันนะครับว่ายอนดูจะสามารถพลังมันได้หรือเปล่านะครับนะทะลุได้หรือเปล่านะ
ปังอุ้ยดอกเดียวทะลุนะครับนะอุ้ยอาวุธของยอนดูทะลุเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนปึ๊บ ตายนะครับไอ้คอยโอ้โหเดสมอลเล่นะครับ อาอูอีอาอูจะปะจะปะจะปะจอปะเจปะจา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 อุ้ย
นะครับยอนดูบอกเจ๋งมากไอ้ธนูของฉัน
นะครับแต่ไอ้คอยคือตายแบบ ร่างไม่ตกนะครับเหมือนโดนฟรีซอยู่ข้างในนั้นเลยนะฮะ เอาละต่อมานะครับเราจะอุ้ยอะไรวะเอ้าให้เกิดตรงนี้ไม่ได้เหรอ เกิดตรงสนามแม่เหล็กไม่ได้เหรอหุ้ยตายเลยไอ้แห่โอ้ยตายเลยดูดิ
อ้าวแม่งโอ้ยโอ้จะโอ้ย
นะครับมันจะเด้งออกมานะครับนะโอ้คือที่ตรงนี้มันไม่เข้าเหรอหัวโมงไปอ้าวหัวแตกไอสัตว์มึงให้กูโมงทำไมเนี่ยไอ้เคยนะครับนะก็จะปฏิหัวโมง กูสลบเลยดอกเดียวนะครับนะ
เอาละครับท่านผู้ชมผมเล่นมามากพอแล้วนะครับนะเอาละผมจะลองนิวเคลียร์ดูนะครับนะนิวเคลียร์แบบลูกเล็กดูก่อนนะฮะเอาละมาดูกันว่าการทดลองนี้ที่ไอ้ข่อยยอมเสี่ยงนะครับนะว่า barrier ของมันใช้ได้ หรือเปล่านะครับในการต้านนิวเคลียร์นะครับนะเอาละมาดูกัน1 2 3
โอ้ย ระเบิดเป็นวงกว้างนะครับโอ้โหแบบระเบิดจังๆแต่เป็นไงนะครับไอ้คอยเป็นไงร่างเป็นไงนะครับ เป็นไงวะรอลุ้นนะครับนะมันจะรอดหรือเปล่าครับ เฮ้ยแม่งรอดเฮ้ยเลือดเต็มเลยนะผู้ชม ไม่เป็นไร ไม่มีผลกระทบนะครับ โคตรเจ๋ง เฮ้ย เป็นไงครับเอาแม่งใกล้ๆตัวมันดูดิเอานะครับเฮ้ยนะครับนะลงใส่หัวหัวแตกนะครับนะ <laughs> ไม่ตายเพราะนิวเคลียร์นะครับตายเพราะว่านิวเคลียร์ตกใส่หัวตายนี่ครับนะครับ อ่ะเอาละมาดูกันนะครับนะผมจะกดทุกอย่างพร้อมกันหมดเลยนะครับนะโดยการหยุดอย่างนี้นะครับแล้วก็กดนี่มันกำลังจะระเบิดนะครับนะไม่ต้องตกใจนี่คือนิวเคลียร์ที่เยอะที่สุดโดนหน้ามึงแน่ไอ้ข่อย 1 2ปุ๊บ โอ้ยแรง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 อานุภาพนะครับดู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 แรงอานุภาพนะครับโคตรแรงเลยนะเนี่ยดูดินะครับกระจายเป็นวงกว้างนะครับดูซิว่าไอ้ข่อยมันจะรอดหรือเปล่าว่าโอ้ยเป็นแสงสีขาวเลยนะครับนะโอ้ยโคตร epic นะครับนะไอ้ข่อยอยู่ไหนวะเป็นไงนะครับโอ้ยไอรอนแมนกูยังตายเลยนะครับไอรอนแมนบอกกูไร้สภาพแต่ไอ้ข่อยเลือดปกตินะครับชิวจัดนะครับไอ้ข่อยบอกสบายอยู่ข้างในนี้สบายจริงๆเลยนะไอรอนแมนทำไมไม่มากับกูล่ะไอรอนแมนบอกโอ้กูตายแล้วไงโอ้ดูดิตัวกูยังติดอยู่ในนิวเคลียร์อยู่เลยอ่ะกดอีกทีนึงโอ้โหเล็กกว่าเดิมนะครับกูยิ่งอยู่ใกล้ เรียบร้อยนะครับนะนิวเคลียร์ที่อยู่ข้างๆพังเลยนะครับ อ่ะเอาละต่อมาลอง fusion bomb นะครับเป็นระเบิดที่บอกเลยว่าแรงกว่านิวเคลียร์หลายเท่านะครับซึ่งผมจะเอาละทดลองแล้วได้คอยได้เลยจัดมา ตู้นะครับเป็นไงนะครับนะรับได้ปะ เฮ้ยตัวมันหาย มันรับไม่ได้ barrier ระเบิดเลย นะครับ barrier เอาไม่ได้ท่านผู้ชม ไอ้ข่อยตาย ศพอยู่นี่นะครับ หายไปเลย นะครับนะหายไปเลย หายไปแล้วนะครับไอ้ข่อยหายไอ้ข่อยบอกโอ้บ่อยเนาะเราไม่สามารถต้านระเบิดตัวนี้ได้นะครับเฮ้ยตายตายมึงตายไอ้ข่อยตายเลยนะครับแต่เครื่องไม่พังนะแต่ไอ้ข่อยตายแทน อ่ะท่านผู้ชมเอาใหม่อีกทีนึงนะครับคราวนี้ผมปรับ slow ให้เป็นแบบ 1% นะครับนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะปึ๊บปั๊บตูมโอ้ย เดี๋ยวก่อน คือมันเป็นลูกสีขาวเราเพิ่งสังเกตนะครับนะ ฮะ ตก เละโอ้โห เฮ้ยตะกี้คืออะไรอ่ะ ตะกี้คืออะไรอ่ะ ตะกี้คือแสงอะไรม่วงๆอ่ะนะครับแต่ไอ้ข่อยต้านไม่อยู่นะครับนะตะกี้ขนาดผมกดหยุดแล้วนะเนี่ยนะครับลูกมันเร็วมากเลยอ่ะอ่ะท่านผู้ชมผมขอใหม่อีกทีหนึ่งนะผมดูไม่ทันจริงๆเลยว่ะนะครับนะผมจะกดปึ๊บหยุดก่อนแล้วก็กดตูมนี่ขนาดกูสโลว์ 1% นะครับเราจะได้เห็นนะครับว่า โอ้ย ดูดิเป็นสีม่วงเหรอพลังที่แท้จริงนะครับบักข่อยตาย ตายตายแบบตายเลยนะครับตูมนะครับอ๋อมันระเบิดเป็นสีม่วงนะครับถ้า ถ้าเราจับสังเกตดูดีๆนะครับจากภาพสโลว์นะครับเพิ่งรู้เลยครับนะโอ้ยแต่บาเรียไม่สามารถกันได้เลยอะนะครับอาวุธนี้คือโคตรมหาปลัยนะครับนะ
เอาละก่อนจบนะครับไอ้ข่อยก็บอกว่าโอ้ฉันอยากลองกับอาวุธที่มันแรงที่สุดในโลกที่ไม่มีใครซื้อเนี่ยมาดูกันนะครับว่ามันจะสามารถต้านได้หรือเปล่าครับกับ barrier นี้เอาละหัวหน้าข่อยผมจะกดแล้วนะพี่
กดมาเลยไอ้ลูกน้อง
เอาละจะถือว่าผมฆ่าหัวหน้านะขอโทษทีกูช็อตกูอีกแล้ว
โอ้โหเป็นไงนะครับนะเฮ้ยตาย <laughs> ตายเลยตาย <laughs> ตัวแบบ ไม่เกี่ยมนะครับดูดิตายโอ้โหโดนปืนทำลายล้างระยะประชิดนะครับดูดิตัวคือแบบ <laughs> แล้วแต่กระดูกนะครับ
เอาละท่านผู้ชมผมจะดูภาพช้าใหม่นะครับนะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมจะกด จริงไปแล้วนะครับนะปึ๊บปั๊บมาแล้วนะครับนะปึ๊บปึ๊บออกมาแล้ว
ผ่านร่างไอ้คอยไปแบบครึ่งตัวดูดิ โอ้ยมันแรงมากเลยนะครับอันนี้คือปรับแบบโคตรสโลว์นะครับนะดูตัวมันดิ
เราไม่สามารถจะต้านได้ ไม่โอ้โหดูดิดูค่อยๆทุกส่วนนะครับค่อยๆลดไปอย่างช้าๆนะครับแบบ ตายห่านะครับนะเละเละโอ้โหดูนอนตายคาบาเรียเลยนะครับนะ
ดูค่ะ ใครจะสู้มึงได้วะเนี่ยนะครับไอ้อาวุธบ้าเนี่ย
อ่ะนะ นั่นแหละนะครับเราก็ได้เห็นนะครับอาวุธทั้งสองอย่างคือสุดยอดมากเลยครับเป็นบาเรียนะครับที่สามารถกันได้แทบทุกอย่างนะครับแล้วก็ซุปเปอร์ระเบิดนิวเคลียร์ที่แรงกว่านิวเคลียร์หลายเท่านะครับสามารถพัง barrier เข้าไปได้เลยนะครับนะซึ่ง barrier เฉยๆทำไม่ได้นะครับแต่ไอ้นี่ทำได้ครับโต้มนี่ไงเป็นไงล่ะนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย